สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่มาอยู่กับร้านแชมป์เป็นแชมป์ลูกชิ้นยืนกินสองปีซ้อน
สวัสดีค่ะร้านแชมป์ ลูกชิ้นยืนกิน ก็โอ้ยหลายปีอยู่ฮะ
โอ้ หลายหลายปีฮะ
แมนแมนแต่หลายปีอยู่แต่ว่าได้เปลี่ยนไป
บออ่าอันนี้สามร้อยอย่างเนี่ย
ค่ะ สามรอยลิซ่าจ้ะ
โอ้คนสวยครับ
จ้า
โอ้ของคนบุรีรัมย์มันบอครับ
คนบุรีรัมย์ค่ะ
ตอนนี้ก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นต้องกินที่นี่บอกครับ
เพิ่นบ่ได้มากินอยู่นี่หรอกค่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นโปรโมทให้ค่ะแมน
โปรโมทให้ที่นี่เขาก็มีการประกวดอย่างแน่แล้วก็ได้ที่หนึ่งบอก
แมนแมนแมนโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ
เอาวิธีอันนี้จักบาท
อันนี้อ่ะเศร้านึงค่ะ
บาท ตายี่สิบบาทครับแต่ในวิธีการกินยังไง
ก็เอาจิ้มแล้วก็เอาเข้าปากค่ะ
อ่ะอันนี้น้ำบ่อ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นถ่ายรูปค่ะ
อัน อ๋อถ่ายรูปซื้อๆว่าแม่นของของของแท้อันนี้ของของถ่ายรูปซื้อๆของ
ของถ่ายรูปจ้า
อ่านี่วิธีการกินก็มานั่งมีพักให้เต็มเลยครับเนี่ยเนาะ
แอนเส้นแสบค่ะ
แซ่บบ่เนี่ยแซ่บบ่
แสบค่ะแสบร้ายหลายค่ะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะ แซ่บไม่แซ่บต้องกินครับ อันนี้อันนี้ตะลิงปิงครับ ตะลิงปิงครับ
ลืมแวะมาอีกนะคะ
เปรี้ยวครับ
เดี๋ยวเอาอีกยี่สิบเนาะ
อือ สูตรซ่า สูตรซ่ามากมีผักด้วยครับผักเยอะเลยครับ
พอ
อันนี้เป็นเอ่อ อะไรนะ ใบเพกา
ทานให้อร่อยนะคะ อร่อยแล้วอย่าลืมโปรโมทร้านชื่อคุณแม่นะคะ
วันนี้วันที่เจ็ดกันยาหกแปดครับที่บุรีรัมย์ครับก็มีหลายร้านนะครับมาซื้ออาหารได้ครับบุรีรัมย์ อยู่หน้าสถานีรถไฟ สถานีรถไฟบุรีรัมย์เนี่ยสถานีรถไฟอยู่ด้านหน้าเลยครับ นี่หอนาฬิกาครับ ครับกินอาหารมาซื้อกันครับถ่ายรูปหน่อยครับ